ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
ชุมชนจาเราะกางาเทศบาลเมืองเบตง จัดโครงการสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จย่าต้านภัยมะเร็งเต้านม ที่ทำการชุมชนจาเราะกางาอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตงเป็นประธานเปิดโครงการสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จย่าต้านภัยมะเร็งเต้านมของชุมชนจาเราะกางาเพื่อให้ผู้หญิงสามารถตรวจเต้านมด้วยตนเองได้และศึกษารูปแบบการตรวจเต้านมด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองเบตงเข้าร่วมนายอาลีดูดิงรองนายกเทศมนตรีเมืองเบตงกล่าวว่าสตรีเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเป็นจำนวนมากโดยโรคมะเร็งปากมดลูกเป็นสาเหตุเสียชีวิตอันดับแรกแต่ในปัจจุบันโรคมะเร็งเต้านมมีอัตราป่วยและเสียชีวิตที่สูงขึ้นทั่วโลกซึ่งในประเทศไทยพบผู้หญิงไทยเป็นมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและพบตั้งแต่อายุน้อยกว่า 35 ปีเทศบาลเมืองเบตงได้ร่วมกับชุมชนจาเราะกางาจะทำโครงการสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จย่าต้านภัยมะเร็งเต้านมเพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมมีความรู้และมีทักษะที่ถูกต้องในการตรวจเต้านมด้วยตนเองและสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่แก่ประชาชนในชุมชนเพื่อค้นหาและคัดกรองสตรีกลุ่มเป้าหมายอายุ 30-70 ปีในพื้นที่รับผิดชอบให้สามารถตรวจพบความผิดปกติและทำการรักษาตั้งแต่ระยะแรกเริ่มลดอัตราป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านมค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้